สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับว่า ใน เลเนี่ย มันฝรั่งทอดที่เรากินอยู่เนี่ย มันมีน้ำมันมากแค่ไหนนะครับ โดยทำการจุด จุดแม่งเลยนะครับ สักครู่ เฮ้ย มา แล้วเอาละหนึ่งสอง อือหือ มันจะลามถึงมือกูไหมเนี่ย ก็ เป็นอันสรุปได้แล้วนะครับว่า แม่งน้ำมันเยอะจริงๆนะครับ ดูดิยังไม่ดับเลย อืมจำไว้เป็นอุทาเห่านะครับอุทาหรณ์ ดูเยอะ ไหม้ไปแม่งขนาดนี้ก็คงรู้นะว่าน้ำมันมันเยอะแค่ไหน ก็จบการทดสอบแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ